ค่ะก็สวัสดีค่ะเพื่อนๆก็พบกันอีกแล้วนะคะกับ Tee park jae joon Channel นะคะวันนี้เราจะพาทุกคนออกไปเที่ยวข้างนอกกันนะคะซึ่งสถานที่ที่เราจะพาทุกคนออกไปเที่ยวนะจะเป็นที่ไหนเดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงสถานที่ที่เราจะพาทุกคนนะคะ มาเที่ยวอ่ามารับอากาศมาสูดโอโซนนะคะซึ่งก่อนที่เรานะจะลงไปสูดโอโซนกันก็ตอนนี้นะคะเราก็ได้อ่าไปซื้อนะในส่วนของโกโก้นะคะนี่โกโก้เย็นๆนะตอนนี้ก็ใส่แล้วนะคะอากาศก็ค่อนข้างร้อนนะคะได้โกโก้มาหนึ่งแก้วนะคะแล้วก็ นี่เลยนะคะ เบเกอรี่นะคะก็จะเป็นครัวซองนะคะเดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะคะค่ะตอนนี้นะคะเราก็พาทุกคนนะมาอยู่ที่อุโมงค์ต้นไม้นะคะซึ่งมันเป็นอุโมงค์ต้นไม้ที่แบบว่าร่มรื่นมากๆนะซึ่งตอนนี้เราก็ได้ซื้อโกโก้นะคะกับครัวซองมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมานั่งกินใต้อุโมงค์ต้นจามจุรีนะคะกับบรรยากาศเย็นๆแบบนี้นะคะไปไปกินกันเลย ก็เดี๋ยวเรานะคะมานั่งกินโกโก้นะคะกับครัวซองนะอันแสนอร่อยเนาะ มาดูกับบรรยากาศแบบนี้มันจะอร่อยหรือเปล่า อันนี้จะเป็นครัวซอง อะไรเนี่ยครัวซองแฮมชีสนะคะแล้วก็ครัวซองครีมสดนะเดี๋ยวเรามาลองกินกันนะคะว่าจะอร่อยแค่ไหน นี่ตอนนี้นะคะเราก็ได้นี่เลยครัวซองนะสองรสชาตินะคะก็คือครัวซองแฮมชีสแล้วก็ครัวซองครีมสดนะคะเดี๋ยวเรามาลองกินกันเลยนะคะ ขอเริ่มจากแฮมชีสก่อน อืม ต่อไปลองครีมสดบ้าง อืม อร่อย ฟินอะ โดยส่วนตัวนะชอบตัวครีมสดนะดูดิความครีมของมันอร่อยมาก กินชิ้นนี้ก็ต้องกลับไปออกกำลังกายมากกว่าหนึ่งชั่วโมง ชั่วโมงครึ่ง นะคะ ทำไงได้มันอร่อย ตอนแรกก็กะว่าจะกินแค่ ครึ่งชิ้น แต่ยังไงล่ะมันอดใจไม่ไหวอ่ะ มันอร่อยนะคะ ขอมือเออก็แล้วกัน อร่อยอ่ะ ดูแล้วน่าจะกลับไปซื้ออีก ถ้าใครสนใจนะคะ ก็นี่เลย สามารถไปซื้อกันได้นะ ที่คลาสคาเฟ่นะคะ วันนี้เราก็ไปซื้อครัวซองมาสองชิ้น เป็นของคลาสคาเฟ่ทั้งสองเลยค่ะ แล้วก็ตัวโกโก้นะ สูตรหวานน้อย ของคลาสคาเฟ่เหมือนกันนะคะ มาแล้วชิ้นที่หนึ่ง นะคะ ชิ้นที่สองมันไปต่อไม่ไหว แต่บอกว่ามันอร่อยนะ มันมีแบบว่า อร่อยอะหอมชีสนะคะ แล้วก็ตัวครัวซองแฮมชีสเนี่ยคือแบบตัวแป้งนะ ตัวแฮมตัวตัวชีสเนี่ยเข้ากันมากนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยขอกินแค่ครึ่งชิ้นพอ เพราะว่าเมื่อกี้กินตัวครีมครีมสดไปแล้วนะคะ ก็ อิ่มแล้ว เดี๋ยวจะต้อง ไปวิ่งออกกำลังกายอีกนะคะ ก็แค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวหลังจากที่เรากินครัวซองเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยว จะพาทุกคนนะคะ ไปหามุมถ่ายรูปสวยๆกันกับอุโมงค์นะคะ ต้นจามจุรีนะคะ ค่ะแล้วตอนนี้เราก็มาถึงนะคะตัวอุโมงค์ต้นจามจุรีนะ ซึ่งสวยมากเลยนะคะ แล้วก็บรรยากาศเนี่ยร่มรื่นมากนะคะ เหมาะกับการที่ทุกคนจะต้องมานั่งปิกนิกกันมากๆเลย เดี๋ยวคราวหน้านะคะ ก็ เดี๋ยวจะศึกษาข้อมูลแล้วก็รายละเอียด แล้วก็จะเตรียมอาหารมานั่งกินดีกว่า เพราะว่าตรงเนี้ยถึงแม้ว่าอากาศจากข้างนอกเนี่ยจะร้อนมากแค่ไหนเนาะ แต่ว่าเนี่ย สภาพเนี่ยร่ม นะคะแล้วร่มรื่นมากๆนะ เหมาะกับการแบบว่า มานั่งพักผ่อนน่ะ นั่งอ่านหนังสือก็ได้ หรือว่ามานั่งปิกนิกกับครอบครัวก็ได้นะคะ บรรยากาศโคตรดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปหามุมถ่ายรูปสวยๆกันค่ะ ก็หลังจากที่นะคะเราได้ทำการเดินเล่นนะคะแล้วก็หาจุดถ่ายรูปสวยๆนะคะเสร็จกันไปแล้วนะคะเราก็ได้เวลากลับบ้านกันแล้วนะคะก็ถ้าใครชอบนะก็ ฝากนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะแล้วก็คอยติดตามเราว่าคลิปหน้านะคะเราจะพาทุกคนไปทำอะไรนะคะก็ยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย